อ่ามาสนใจทำเล็บครับผม จะบอกนะแต่งหน้าตาย <laughs> เทิงเทิง คุณอยู่กันที่นี่ครับกับ Mall Tycoon อ่าคุณมาร์ตี้บอกว่าฉันมีภารกิจใหม่มอบให้คุณ อันดับแรกห้างของคุณอ่ะสร้างเงินได้มากเลย ได้เวลาที่จะใช้มันบ้างแล้วนะ <laughs> อ้าวให้จะรีบไปใช้เงินเหรอ เออ แล้วก็บางคนพยายามขโมยของจากห้างของคุณ ฉันอาจจะดูเหมือนผู้รักษาความปลอดภัยนะ แต่ฉันไม่สามารถหยุดพวกเขาได้หรอก งั้นไปจับเขากันเถอะ ฮะ ฮะ จับได้แล้ว แล้วก็กลับมานี่ เอา <laughs> ให้จับโจร เดี๋ยวเจ้าของห้างให้จับโจร โถ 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 ให้ใช้เงินอีกสี่แสน จับโจร เอ่อ สองคนที่ชั้นสาม แล้วก็กลับมาหามาร์ตี้ เป็นเจ้าของห้างต้องไปจับโจร ทำไมไม่จ้าง security guard วะ <laughs> อะไรของเขา อะไรของคุณมาร์ตี้ โอ้จะบ้าตาย เอาไปชั้นสาม โจรหน้าตาเป็นยังไงล่ะ โอ้ เอาปิดไฟก่อน โอ้ โจรมันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ชั้นสามเนี่ย อ่ะ ไป <laughs> ไปอ่านก่อน มีห้างขนาดเล็กมากมายที่ถูกปิดลง แต่เราขอเสนอห้างใหม่ที่สร้างโดยผู้เล่น Roblox ชื่อ YOLO นี่ ห้างเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง ร้านค้านะ หลากหลายชนิดสินค้าเลย ลูกค้ามีความสุขมาก คนหนึ่งกล่าวว่า ที่นี่คือห้างที่ฉันชอบที่สุดเลย อีกคนก็พูดว่า เดี๋ยว อย่าเพิ่งคุยกับฉัน ฉันกำลังยุ่งมากในการช้อปปิ้งในห้างที่เจ๋งที่สุดแห่งนี้ อ๋อ ดีนะเนี่ย ไม่ธรรมดา โอ้โห มีกำลังใจในการจับโจรใช่ไหม <laughs> เอางั้นก็ถอยก่อนไปเฮ้ย นี่ไง จับโจรก่อน ฮึบ อี อ๋อ อี อี หนึ่ง เรียบร้อย เฮ้ย ง่าย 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 เฮ้ย โจร เฮ้ย โจร โอ้ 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 เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งกลับมา อ่า ฮ่า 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 เจ้าโจร เจ้าโจรไม่ฉลาด มาอยู่ในห้างที่ โจรลายม้าลายอ่ะ เอ้ย โจรลายยีราฟอ่ะ ฮึบ นี่ ชึบ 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 นี่ เรียบร้อย อาจจะไปสร้างข้างหลังก่อนใช่ไหม โอ้ น้ำพุ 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 เอ้ ฮันติ้ง ฮึบ นี่ นะเขาให้เลือกสองอันนี้จริงๆแหละ มา เหลือ Paper Store กับ Furniture Store แน่นอน เหมือนเน้นแต่งบ้านนะห้างนี้ อ่ะ General ก็ได้ อ๋อ คนไม่พอใจใช่ไหม อืม ขอโทษนะ แต่มันมีให้เลือกเท่านี้นะ ซัพพลายเออร์ส่งมาให้ใช้แค่นี้นะ งั้นฉันจะทำให้ดีที่ อุ๊ย ไม่อ่ะ ทำไมเราเลือกแบบสองห้อง เขายิ่งไม่อยากให้เราทำอันนี้อยู่ โอ้ ไม่ แต่ไม่เป็นไรเพื่อความสะใจ โอ้โห โอ้ Woodwork Furniture นะฮะ ว้า เห็นว่ามันใหญ่ๆก็เลยเอาซะหน่อย ที่ไหนได้โดนเลยนะครับ ไม่ดี ไม่ดี ตัดสินใจผิด อืม มา อันนี้ อิเล็กทรอนิกส์เขาก็ไม่อยากให้เราเอา เอ๊ะ อ้าว อิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ว่า แต่ Tech Store เอ้ย เอ้ย โดน epic เลยนะ ทำไมต้องทำอย่างที่เขาไม่อยากให้ทำด้วย <laughs> โอ้ ฮึบ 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 อ่า อุ้ย เงินไม่พอ เดี๋ยวตังค์ใหม่ก่อน แล้วระหว่างนี้ อ้าว quest ครบแล้วเหรอ อ้าว ครบแล้ว จับสองคนอย่างนึกว่าจับสาม เข้าใจผิด โอ้ย ไม่อยากคุยกับคุณมาร์ตี้เลย อ่า ครับ รับเคลมจ้ะ ไหนดูซิ มอร์ตี้ เออ มอไทคูน ห้า store ใหม่ ฉีกซอง เติมน้ำร้อน ไม่ใช่ อ้าว อ้าว rare แน่นอนครับ เคลม ของ rare ป้าบก็ให้ อ้าว เคลมได้หมดเลยเหรอ เราขาด clothing เกือบไม่ได้นะ ปึ๊บ อ่า เราขาด beauty food เอา ก็เคลมได้หมดนี่หว่า ขอบคุณที่เติมเต็มสิ่งนั้นให้กับฉัน ฉันจะกลับมาใหม่ในแปดชั่วโมง พร้อมกับภารกิจใหม่ ครับ ไปยัง ไปสิ ฉันจะกลับภายในแปดชั่วโมง ฉันจะกลับภายในแปดชั่วโมง <laughs> แล้วยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็บอกว่ามีตัวนี้ขึ้น ปึ๊บ ก็ฉันกลับภายในแปดชั่วโมง อะไรวะ อ๋อ คนในห้าง โอ้ย ตัวอะไรนะ คนในห้างมีความสุขกันไหมครับ ชั้นสาม สร้างห้อง ไปสร้าง ไปสร้างต่อ อดใจไม่ไหว epic คำว่า epic ไม่น่ามาล่อเราเลยนะครับ เสร็จเลย โดนตกง่ายๆคำว่า epic นะครับ ไม่เรียบร้อย ชวิง โอ้โห ดู ฮิปสเตอร์คนนี้ นี่ Roblox Mall ว้าว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้า แต่ละร้าน แต่ละร้าน เอ้ย แต่ละร้าน มีของให้เล่น มีของให้ซื้อ ไม่เสียตังค์ด้วย เจ้าของห้าง ว้าว ถ่ายรูปได้ เซลฟี่หน่อยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่โยโร่ครับ อุ้ย อุ้ย แล้ว แล้ว จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อื้อหือ สุดยอด เก็บก่อน ระหว่างนี้ไปไล่ดูซิแต่ละร้านทำอะไรได้บ้าง โอ้ย เจ๋ง ไหน ไม่รู้ เอ้าแล้วร้านเราหาย นี่ อาร์ บี Game อ๋อ โอเค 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 อุ้ย เรา เอาเราคุยได้ไหม ไม่ได้ อ๋อ ได้เฉพาะบางร้านเหรอ เฉพาะร้าน Epic เหรอ อ่า อ่าเจนี้ อ่าเจนี้ก็คุยไม่ได้ อ๋อ นี่คุยไม่ได้ เอาแล้วร้าน Epic มีร้านไหนบ้าง ร้าน Epic มีร้านไหนบ้าง ปลาเหรอ อ๋อ นี่ไง ได้ปลา ปลาไหมครับหนู ปลาไหมครับหนู นี่ปลาแมคเคอเรลนะฮะ นี่ปลาแมคเคอเรลเลยนะหนู นี่น้องนี่ไม่สนใจเลย ปลาเลยนะหนู เอาเดี๋ยวนี้ ปลาไม่หนู ฟรีนะหนู เอาคงไม่ไว้ใจเราอะ ไป ไม่เป็นไร อ๋อ มีร้านปลา นี่ล่ะ อุ้ย เอ้า สเก็ตโฟนเหรอ เอ้า แล้วทำไมเรามีร้านโฟนสองร้านอีก อีกเครื่องไหม อ้าว มีแล้ว ไม่ได้ อ๋อ คนนี้ล่ะ โอ้ย มีสมูทตี้ นี่ นั่งกินสมูทตี้สิ นี่ จัดการยังไง กดเหรอ ทำไมกดไม่ได้ ปลาล่ะ กินได้ไหม ไม่ได้ มือถือกินไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้สักอย่าง กินได้ไหมสิ กินได้สิ กินได้สิ อ๋อ กินไม่ได้ ไม่เหมือนในนี้ ไม่เหมือนเกมอื่นๆ อ่ะ ไม่เป็นไร ไปต่อ อ้าว แล้วคุณคนนี้เข้ามา อ้าว ทำไมร้านแถวนี้เขาบับเบิ้ลกันจังเลย เกิดอะไรขึ้น โอ้ ทำไมเขาบับเบิ้ลกันนะ ร้านสบู่เนี่ยเหรอ เอาบับเบิ้ลจากร้านไหนกันมา สูบบุหรี่ในห้างได้เหรอ ไม่น่าได้ปะ สวัสดีครับ โอ้ ร้านพรมนี่มันดูกว้างขวางดีนะครับ นี่แหละครับ อ๋อ นี่ร้านขายสบู่ครับ โอ้ มาลองสบู่ได้นะ โอ้ มันฟองฟอดจากร้านนี้นี่เอง ว้าว เมาสบู่ <laughs> ลอยครับ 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 ลอยนะครับ ลอยขึ้นไปลงหนังเลยครับ โอ้ ปีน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  อุ้ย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 ได้ด้วยเหรอ นั่งได้ โอ้ หอมฟุ้ง หอมฟุ้งจะดูอะไรอ่ะ ไปเปิดจอได้ไหม ฮึบ เปิดจอ เปิดจอไม่ได้ แล้วพวกคุณดูอะไรกัน โอเค ลงไปข้างล่าง โอ้ย ในความหอมฟุ้งนี้ นี่ อันนี้ล่ะ ขายเพื่อค่าสตรีท อ้าว เอ้ย เปลี่ยนเสื้อได้ เอ้ย เปลี่ยนได้ตัวเดียวเหรอ อ๋อ สีแดง อ้าว มีสี เครื่องกลับไปสีดำไหมเนี่ย จนกว่าจะได้สีดำนะฮะ ยู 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 เอาสี เอาสีเสื้อเราคืนมา ไม่ โอ้ยเหลือง โอ้ยตายเหลือง โอ้ยโยโร่ใส่เสื้อเหลือง โอ้ย โอ้ยแสบตาเหลือเกิน เอาสีดำกลับมา ขอเสื้อสีดำ อ้าว โอเค นี่กลับมาแล้ว เสื้อสีดำ อันนี้ทำอะไรวะ แต่งหน้า จะบอกนะ โอ้ ทึง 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 <laughs> โอ้ ไม่ อย่าเอาหน้านี้ไปให้ใครดูเชียว หวานเชียว <laughs> เอาคืนได้ไหมอ่ะ รียังไงอ่ะ <laughs> อ๋อ เดียนเป็นเจ้าของห้างนะคะ อ๋อ นี่มา มาซื้อของห้างเดียน เดี๋ยวเดียนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> โอ้ยตาย โอ้ยตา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 ย โอ้ เอาซื้อเน็กไทต่อ อืม เน็กไทสีน้ำเงิน <laughs> มีสีดำไหม โอ้ย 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 <laughs> ขนาดไทยยังหัวเราะ ขนาดไทยยังหัวเราะ <laughs> เอาไงดีอ่ะ เอ้ย ผมว่าห้างนี้เขาเอาตัวละครเพื่อนเราที่เป็นเฟรนด์อะมาเดินในห้างว่ะ เออ เออ เข้าท่า เข้าท่า เออ ดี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  แต่ก่อนอื่น ดี รีเหอะ ตาย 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 หน้าไม่ไหว หน้าไม่ไหวจริงๆ โอเค กลับมาเหมือนเดิมแล้ว เข้าห้าง ดี ปึ๊บ เราบอกว่า General Store เกินไปแล้ว ต่อไปให้เอา close อ่า ร้านขายเสื้อ หรือว่าร้านขายอาหาร มีแต่อิเล็กทรอนิกส์ อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ General Store ไม่มีร้านขายอาหารหรือเสื้อเลย อ่า เอาอะไรดี มี Appearance ต่อพวกเครื่องใช้ในครัวเนาะ แล้วก็ Watch Store Watch Store สิ ร้านขายนาฬิกา ต้องลูรีแน่เลย เอาโรเล็กปาเต้สักเรือนสองเรือนกันไหม โอ้โห พุ่นอ่ะ อย่างใหญ่ อ้าว อ๋อ นี่ไงคนขาย สวัสดีครับ อ้าว ไม่มีขาย นาย อยากได้นาฬิกา ยืมเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ให้ ขอได้ไหม ไม่ได้ ไม่มีให้เหรอ เพราะว่าเซ็งเลย <laughs> ป่ะ ร้านถัดไป ป้าบเขาให้ โอเค ขอเป็นอาหารเหรอ ได้ อาหารหรือ close อ่ะ closing มามี street streetwear เรามีแล้วนี่ใช่ไหม เฮ้ย แต่เขาจะเป็น streetwear ใหญ่ปะทำไมดูใหญ่จัง streetwear มีแล้ว อ่า ไอศครีม ไอศครีมยังไม่มี โอเค งั้นเป็นไอศครีมนะ มา โต๊ะคิดตังมาก่อนเลย ชุบชุบนี่เมนูเก้าอี้ โต๊ะ ซีท เอ่อ ที่นั่ง อ่า โอเค เรียบร้อย ขอกินไอศครีมหน่อยครับ ไม่ขาย ไอ อ่า นี่ไง ต้องมาซื้อตรงนี้ โอ้ ได้ไอศครีม <laughs> ใหญ่กว่าหัว บอกเลยว่าใหญ่กว่าหัว กินยังไงหมดเนี่ย ระหว่างนี้นะฮะ ไปเปิด store ต่อมีไอติมแล้ว อ่า ให้อาหารหรือเสื้อ อ่า อาหารไม่อ่ะ accessory แล้วกันนะครับ accessory store นี่ เครื่องประดับ แป๊บเขาให้ ป้าบเขาให้ ปื้บเขาให้ เอ๊ะ น่าจะใส่อะไร ร้านนี้น่าจะพอได้นะ สวัสดีครับ ขายหมวก ขายแว่นใช่ไหมครับ อ้าว คนขายหาย ยังซื้อไม่ครบหรอ อ้าว นี่ไง ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย สวัสดีครับ ขอ accessory หน่อยครับ ปึ๊บ นี่ <laughs> โอ้ย ผมเล่นตัว ผมเล่นคุณตัวนี้มาตั้งนาน ผมนึกว่า ผมเพิ่งรู้ว่าตัวเองหัวโล้น อันนี้อันใหม่ไหม หัวโล้นไอติม ขออันใหม่เหอะ นะ ปั๊บ เออ หมวกนี้ยังพอได้ เดี๋ยวย้ายที่เผื่อได้อันใหม่ ปั๊บ น่ะ top hat ขาวก็ได้อะ โอเค top hat ขาว นาฬิกาเรียบร้อย อ้าว เหลือด้านนู้น นี่ อ่า ชิ้นที่ถูกเซตไว้ โอ้ย ห้องน้ำ เออ เนาะ เดินมาจนตั้งสามชั้นยังไม่มีห้องน้ำ เอ่อ ทำห้องน้ำชายนะครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นห้องน้ำชายนะครับ ที่ฉี่เพียบ ฉี่ได้ไหม ฉี่ไม่ได้ กระจก ที่ล้างมือ อ่า ขอฉี่หน่อย ขอฉี่แป๊บหนึ่ง <laughs> ฉี่ไม่ได้ ล้างมือก็ไม่ได้ โอ้ สกปรกมาก เอ่อ ออกมาครับ ขออนุญาตคุณผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวขอไปสร้างห้องน้ำให้แป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วจะรีบออกนะครับ ปอบ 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 ห้องผู้หญิงนี่ห้องน้ำอ่าโอเค เรียบร้อย อุ๊ย คุณผู้หญิงขอโทษครับ ออกไปก่อน แหม มาอยู่ตอนที่คุณผู้หญิงอยู่นี่ตกใจเลยนะฮะ อ้าว สร้างบันไดเลื่อนอีกแล้ว โอ้ สวัสดีครับนี่โยโร่ครับผม หัวหมวกขาว เป็นเจ้าสัวหมวกขาว นี่ ไปแต่งหน้าไหม <laughs> มา ร้านถัดไป เฟอร์นิเจอร์อ่ะ General มันใหญ่ไปแล้ว General อีกแล้วอ่ะ ลดไซส์แล้วกันนะ จะได้มีร้านอื่นๆ ชึบชึบ ว้าว ต่อครับ ต้นไม้เสร็จ ต้นไม้ประตูแจกัน ดินทราย ต้นไม้ใหญ่ ไม่ใช่ โอ้ เดี๋ยวนะ ไปไหนต่อ อ้าว ฝั่งนู้น โอ้ย ปิดไปก่อนเดี๋ยวตก โอ้โห พอไหมนะ ต่อไป Beauty Store พอดีเลยแร่ มัดสปาครับ สปาโคลน นี่ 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 พอไหมเนาะ พอไหมเนาะ พอ <laughs> ร้านเกือบสองแสน มาถาม เอ่อ ขอแช่โคลนได้ไหมครับ ฮึบ ขอแช่โคลนได้ไหมครับ กดนอนตรงไหนอะกดนอนไม่เป็น จะมีความเปื้อนแน่ๆ ดูทรง <laughs> โอ้ยแค่เปิดร้านก็แสนหนึ่งแล้วครับปึ๊บ มีอะไรให้เลือกบ้าง มี Cutlery Store เหรอ Cutlery หมายถึงอะไรอ่ะ พวกแบบเนื้อเหรอ ตัดๆ อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อไหนลองดูสิปึ๊บ อ๋อ ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อ ขาย เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เครื่องครัว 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 ชุบ ปั๊บ เรียบร้อย ขอซื้อชุดเครื่องครัวหน่อยครับ <laughs> โอ้ย ขายอะไรในห้างนะ ขายมีดนะ <laughs> ก่อนโรคจิตอ่ะ ชิมได้ไหม ชิมได้ไหม ถ้าคุณถืออย่างเดินอ้าตกใจไหมอ้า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  <laughs> คนมาถือมีดเดินกลางห้างเนี่ยไม่มีใครเดินห้างกับคุณอ่ะ ว่าไปแล้ว โอ้ ร้านอะไรต่อดีครับกระแสหนึ่งแล้วฮะ เอาอยากได้อิเล็กทรอนิกส์อะแต่เขาไม่ให้เอาอิเล็กทรอนิกส์อีกแล้วอะแต่ tech store เราก็มีแล้วเนาะ Clothing shop อ่าโอเค ร้านหมวกเอาเมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้ accessory อ่ะโอเค ร้านหมวกก็ได้ เปลี่ยนหมวก เฮ้ย เอาหมวก YOLO กลับคืนมา ยึบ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  อยากได้หมวกดำครับ เพิ่ม หมวกเหลืองอะครับ อยากได้หมวกดำครับ หมวกน้ำเงินเหรอครับ อยากได้หมวกดำครับ ไม่มีครับ อยากได้หมวกดำครับ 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 คุยกับคนขายไม่รู้เรื่อง เลื่อนก็ได้วะ ได้หมวกดำครับ ขะดำครับ ขอสีดำครับ ขอสีดำครับ <laughs> ไม่โอ้โห แต่ละคนเดินถือมีดเข้าร้านอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้ เออคุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าจะโอ้ ยไม่เอาหน้าก็ไม่มี <laughs> คุณลูกค้าอย่าเดินถือมีดอย่างนี้ในห้างครับ น่ากลัวครับ เรียกยามได้ไหม ยามครับ ยามครับ โอ้ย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 น่ากลัว <laughs> โอเค เปลี่ยนเป็นถุงก็ยังดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจริงห้างนี้ โอเค เหมือนเดิมครับ clothing or food โอ้โอ้นึกว่าจะถือมีดมา food ดีกว่า พิซซ่านะ พิซซ่าเนาะ พิซซ่า พิซซ่า อ่า พิซซ่าฮับ นี่เดี๋ยวนี้ร้านพิซซ่าฮับโอ้ยมีเตาถ่านในร้าน นี่ โอ้ย อ้าว เติมฟืน นั่งกินได้ คนขายขอพิซซ่าครับ นี่ เดินถืออย่างนี้ดีกว่า ปีศาจ ปีโอ้ย ชั้นนี้ไม่น่าเดินละ รีบสร้างรีบหนีดีกว่าฮะ มาพร้อมกับมีด โอ้ย ไม่ไหวนะ อุ้ยอุ้ยมีดติด มีดติด อ้าว มีดติด อ้าว มีดติด ถอยไม่ได้ อ้าว มีดติด โอเค อ้าว สร้างอีกร้านหนึ่ง อ่า clothing or beauty store อีกแล้ว มี skin care แล้วก็มี accessory store accessory เรามี store เอ่อ accessory store เรามีแล้ว อ่า งั้นก็เป็น skin care แทนแล้วกันนะฮะ ขายครีม ร้านขายครีม นี่ป้าบเขาให้ ปึ๊บ นี่สวยงามชื่อ สกินวิน อ่า จะกินอะไรก็กิน จะวินอะไรก็วินนะฮะ Set up please คือทนาน อุ้ย อะไรอะ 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 แพลตฟอร์ม อุ้ย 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 อู้ อู้ ที่ถ่ายหนังเหรอ คือเป็นโรงหนังเหรอ แล้วก็มีโรงหนังแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นสตูดิโอเหรอ เฮ้ย มันคืออะไร พัมพาม ซื้อรถ อ๋อ เป็นโชว์รูม ก็คือเหมือนพวก Active Square อย่างงี้ใช่ไหม อ๋อ เป็นห้องให้ ฮึบเข้าได้ไหม อุ้ยได้ แต่ขึ้นไม่ได้ ขึ้นรถได้ ขึ้นอย่างนี้เลย อ่า เจ้าของห้างมีรถ นี่ ถ่ายรูปกับรถหรู นี่ เจ้าของห้างนะฮะ เป็นไฮโซชื่อโยโรนะฮะ นี่ สวัสดีครับผมโยโรครับ เจ้าของห้างใจกลาง กรุงโรบัคส์ครับ ไม่กรุงโรบอกส์นะฮะ อ้าว ไม่มีตังค์ไม่พอ เป็นเจ้าของห้างอย่างดี ไม่มีตังค์ซื้อบันไดเลื่อนเหรอครับ <laughs> โอ้ย อายเขา ปาบเขาให้ โอเค ไปชั้นถัดไป เอ้า เกิดอะไรขึ้น อ้าว ปลดล็อกชั้น ห้าถึงชั้นแปด นี่ ว้าว จะเป็นยังไง เอ้า car park unlock นี่ car park unlock มีที่จอดรถ ไปทำที่จอดรถกันนะฮะ ว้าว New Unlock นี่มี Workbench นะครับ มีโต๊ะทำงาน อ่า จะตั้งอยู่ที่จอดรถ อ่า จะทำให้คุณสามารถ customize ทุกสิ่งเกี่ยวกับ อ่า ผนังแล้วก็หญ้าได้สุดยอด ชั้นบนจะเป็นยังไง ติดตามชมใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ